สวัสดีครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันรอบสองทุ่มครึ่งที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงอีกคู่หนึ่งนะฮะ เป็นคู่ที่สูสีเลยครับฟอร์ทูน่าดูเซลดอฟฮะเล่นในบ้านพบกับฮอฟเฟนไฮม์ครับผมภาพรวมๆฮอฟเฟนไฮม์บุกมาได้เปรียบนะฮะ เส้นจะแดงผ่าแปด ดูเซลดอฟอยู่อันดับวัดใจแล้วฮะ อยู่พื้นที่สีส้มก็คือพื้นที่เพย์ออฟนะฮะ พวกเขาอยู่เหนือโซนตกชั้นก็คือแวร์เดอร์เบรเมนสองแต้มฮะ ตามหลังโซนปลอดภัยก็คือน้องไมล์ หนึ่งแต้ม เพราะฉะนั้นแน่นอนครับดูเซลดอฟเป็นทีมที่สู้สุดตัวแน่นอนครับ พวกเขาไม่แพ้ใครมานานก่อนจะมาโดนบาเยิร์นมิวนิกถล่มยับเลยครับห้าประตูต่อศูนย์ แต่พอให้อภัยได้นะ พี่เสือ ก็ต้องยกให้เขาไปนะฮะขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์นะฮะก็ได้ไป สี่สิบสอง แต้มอยู่อันดับเจ็ดลอยตัวแล้วฮะ ฮอฟเฟนไฮม์นี่ก็คือ ถ้าได้แต้มก็ดีไม่ได้แต้มก็ไม่เป็นไรนี่พวกเขาฟื้นมาสองนัดแล้วฮะเปิดบ้านชนะโคโลน สามหนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะไมล์ หนึ่งศูนย์ น้าแมวมองว่าดูเซลดอร์ฟเป็นทีมที่ฟิตนะฮะวินัยดีเอาจริงเอาจังสมาธิเยี่ยมฮะต้องการหนีตกชั้นอย่างที่สุดทุ่มสุดตัวนะฮะฟอร์มในบ้านล่าสุดชนะชาลเก้มา สองหนึ่ง โอเคฮะฮอฟเฟนไฮม์หนักหน่วงกว่าแต่ ดูเซลดอร์ฟเอาจริงเอาจังกว่าครับทุ่มสุดตัวมากกว่า ทุกอย่างครับต้องการคะแนนครับน้าแมวฟันธงว่าดูเซลดอร์ฟจะมีแต้มครับลุ้นเอาครับว่าจะเป็นหนึ่งหรือสามแต้มครับผม